สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง สอนวินัยผ้า การวิกัปผ้า
การวิกัปผ้า เนื่องจากจีวรครองและสบงครองมีได้เพียงชุดเดียว ซึ่งในชีวิตประจำวันของพระภิกษุจำเป็นต้องมีผ้าเปลี่ยน หากจะเพิ่มจำนวนสบงและจีวร เรียกว่าผ้าอาศัย ตามพระวินัยบัญญัติให้ต้องวิกัป คือทำให้เป็นของสองเจ้าของ ต้องเป็นของกลาง เพื่อที่จะได้ไม่ติดในทรัพย์สินที่เป็นผ้าจีวร ก่อนที่จะนำผ้าวิกัปมาใช้ พระภิกษุที่เป็นเจ้าของร่วมจะต้องถอนวิกัปก่อน การวิกัปผ้า เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบ คำวิกัปผ้าสำหรับผ้าผืนเดียวว่าดังนี้ อิมัง จีวรัง ตุยหัง วิกัปเปมิ ทุติยัมปิ อิมัง จีวรัง ตุยหัง วิกัปเปมิ ตติยัมปิ อิมัง จีวรัง ตุยหัง วิกัปเปมิ ถ้าผ้าสองผืนขึ้นไปให้เปลี่ยนคำกล่าวดังนี้ อิมานิ จีวรานิ ตุยหัง วิกัปเปมิ ทุติยัมปิ อิมานิ จีวรานิ ตุยหัง วิกัปเปมิ ตติยัมปิ อิมานิ จีวรานิ ตุยหัง วิกัปเปมิ คำถอนวิกัปสำหรับผ้าผืนเดียวและผู้ถอนเป็นภันเตว่าดังนี้ อิมัง จีวรัง ไมหัง สันตกัง ปริพุนชวา วิสัชเชหิวา ยถาปัจจยังวากาโรหิ ทุติยัมปิ อิมัง จีวรัง ไมหัง สันตกัง ปริพุนชวา วิสัชเชหิวา ยถาปัจจยังวากาโรหิ ตติยัมปิ อิมัง จีวรัง ไมหัง สันตกัง ปริภุญชวา วิสัชเชหิวา ยะถาปัจจยังวา กโรหิ ถ้าผู้ถอนเป็นอาวุโสว่าดังนี้ อิมัง จีวรัง ไมหัง สันตกัง ปริภุญชทวา วิสัชเชทวา ยะถาปัจจยังวา กโรถะ ทุติยัมปิ อิมัง จีวรัง ไมหัง สันตกัง ปริภุญชทวา วิสัชเชทวา ยะถาปัจจยังวา กโรถะ ตติยัมปิ อิมัง จีวรัง ไมหัง สันตกัง ปริภุญชทวา วิสัชเชทวา ยะถาปัจจยังวา กโรถะ ถ้าถอนวิกัปผ้าสองผืนขึ้นไป เปลี่ยนคำดังนี้ อิมัง จีวรัง เป็น อิมานิ จีวรานิ สันตกัง เป็น สันตกานิ